ครับ สวัสดีครับ ผมนายถาวร ปรีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นนะครับครับวันนี้สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นของเราก็จัดกิจกรรมกศน.ขอนแก่นเกมครั้งที่2นะครับเพื่อที่จะให้บุคลากรที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มาทำกิจกรรมสัมพันธ์แข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในองค์กรและก็พัฒนาทักษะพัฒนาสมรรถนะเพื่อให้ครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักๆในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬาหลายประเภทตั้งแต่ฟุตบอลนะครับวอลเลย์บอลกรีฑานะครับแล้วก็กีฬาพื้นเมืองนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมคุณครูท่านผู้บริหารนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งกิจกรรม ข้างหลังผมก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลคู่ชิงชนะเลิศระหว่างสีชมพูกับสีแสดนะครับบรรยากาศสนุกมากครับ ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมกีฬาพื้นเมืองนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันชักเย่อนะครับซึ่งเป็นการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงแล้วก็เป็นกำลังหลักในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับในเรื่องของการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยบรรยากาศ สนุกสนานนะครับเต็มไปด้วยแบบพี่แบบน้องนะครับเป็นกีฬาที่เชื่อมความสัมพันธ์ได้อย่างดียิ่งนะครับซึ่งก็ขอชื่นชมขอขอบคุณทุกภาคส่วนตั้งแต่ท่านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้การจัดกีฬาในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ